ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กันในช่องจีโร่มาสเตอร์ช่องเด็กโบคนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมPower Ranger ก็เป็นเกมเด็กปัญญาอ่อนนะครับ คือเกมในเครื่องกูมีให้เลือกเล่นตั้งหลายเกม แต่กูกลับมาเลือกเล่นเกมนี้ แม่งน่าสมเพชที่ไหนสัตว์ ก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เล่นเล่นไปตามสไตล์ของเกมมัน เริ่มมามันก็จะให้สอนสอนอะไรไป กูก็เพิ่งได้แค่เวเลเวล3เล่นเกมเด็กปัญญาอ่อนยังไม่พอ เลเวลยังปัญญาอ่อนอีกกู จบแล้ว งั้นก็ไปเริ่มมึงเลยนะครับ ก็หน้าสุ่มมันก็จะไม่เหมือนกัน มันก็จะสวยไปตามแบบของมันนะครับ ก็มีฮีโร่ให้เลือกตั้งหลายอย่างก็ ฮีโร่ที่ผมใช้ในหน้านี้ก็ตัวขวามือนะครับ ตัวที่ถือกระทาย น่าจะเป็นพันธุ์ไทรเซราทอปนะครับ แล้ว พูดง่ายๆเกมนี้ก็เป็นเกมมาสค์ไรเดอร์ฮีโร่ต่างๆครับ เหมือนกูปัญญาอ่อนนะ กูตั้ง12 ปีแล้วกูต้องมาเล่นเกมปัญญาอ่อนอย่างนี้ โดยไม่มีใครของ เล่นสัก10 นาทีพอ ถ้าเกมนี้มันก็ง่ายๆไม่มีอะไรบ้าง ที่มัน กูบอกแล้ว กูตายแน่ กูกากไม่พอไอสัตว์ มึงเปิดมามึงตบกูก่อนเลยเหรอ กูไม่ไปอ่ะ <laughs> เออ <laughs> มึงไม่โดดอ่ะ โอ้บล็อก อ่ะไอสองใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆดีดอก ซ้ำ โอ้ ไอ้สัตว์ กูแพ้แน่กูตายแน่ ทำไมกูกดไม่ติด เกมปัญญาอ่อนยังไม่พอกูยังกากอีก แล้วแบบนี้แฟนกูจะว่ายังไง เฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดอีดอก มึงอยู่อ่ะ ปัญญาอ่อนไม่พอกูยังแพ้อีก กูแพ้มากี่รอบเลยวะเหี้ย คือก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเกมนี้มันปัญญาอ่อนสุดๆนะครับก็แค่เล่นๆไปนะครับ มีเกมตั้งเยอะแต่กูเลือก stream เกมนี้ มันก็เป็นเกมใช้เน็ตเหมือนกันนะ เล่นๆไปเถอะเดี๋ยวกูก็ชนะเองโดยการตบบอท ไม่ง่ายขนาดนี้เลยวะเอา กูได้อยู่ฝั่งขวาอีนี่อีกแล้ว โอ้ กูต้องเจอมึงอีกแล้วเนี่ย กูสกัด ทำไมกูตีมึงไม่เข้า กูเตะมึงไปโดนวะ สวน ซ้ำต่ออีกดอกหนึ่ง ที่สุดกูสามารถตีมันได้แล้ว กูโดนยิง อะจึ๊บอะจึ๊บ เพื่อกูโดนตก แล้วทำไมมึงหมัดเดียวเนี่ย แม่งมันมีตั้งหลายหมัดแต่กูเสือกหมัดเดียว เอา มือหนัง โอ้อีดอก ดอกเดียวกูพอใจแล้ว ไอสัตว์ skill ไม่ติดมันไหลแล้วไงกู จึ๊บ ตั้งการ วิธีการหลบแบบดิจิตอล จึ๊บโอ้โหแม่งไม่ได้อีก โดนยิงฟรีไหม โดนยิงฟรีแล้วกู โดนถีบไปนัดหนึ่ง ความตายกำลังมาเยือนกูแน่ จึ๊บ เอ้า ตามด้วยโอ้โห พวกกูตาย เชียร์กูเถอะทุกคน อย่าทำกูเอ้า อีกแล้ววันเนี้ย มึงคอมเมนต์ด่ากูเลย เอาละ คอมเมนต์ด่าผมได้เลย ก็พรุ่งนี้ผมมีเรื่องอะไรจะมาบอกนะครับก็พรุ่งนี้ผมก็จะ ตอบคำถาม Q&A กับเกมกาลีน่า กับเพื่อนของผมนะครับเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ต้องไปส่งงานอะไรแต่กูไม่ทำ แต่กูก็ไปนะ มาดูกันว่าตอนนี้กูจะแพ้หรือชนะ ถ้าตอนนี้กูแพ้ ด่าผมได้เลยไม่ว่าจะอะไรด่ากูมาเลยกูรับได้ โอ้โหโอ้โหกูอะ ตอนนี้กูพอได้ ตอนนี้กูพอได้ โอ้โห หัวลอยโอ้โห ไปกว่าเดิมอีก โอ้ โอ้โอ้ กูเกลียดมึง อะจึ๊บไม่โดน ทำไมกูตีไม่เข้า มันเป็นเพราะอะไร สวนไป หมัดซ้ายขวาส้นตีนต่อ มึงจะ อยู่อะไร กูมึนจิ๊บหายไอ้สัตว์ ทำไมกูไม่ตีไม่โดนเลยวะ เข้ามาดิ เข้ามา คัมมอนหาพ่อมึง เดไอ้สัตว์ กูเกลียดตอนเนี้ย ยัดลงไปหนึ่งดอก ตามด้วยอีกดอก กูส้นตีนมาก หลบหลบหลบ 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 โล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 ตามด้วยท่าชักมึน ตามด้วยหมัดพระสุธา กูก็ไม่โดนอยู่ดีกูจะใช้ทำไมวะระยะนี้ ใคร <laughs> กูชนะ <laughs> กูเกลียด โอ้โชคดีกูตีมันไล่เลยเลื่อนน้อยกว่ากู <laughs> กูชนะสักที กูชนะทีนี้กูดีใจเหมือนคนบ้า โหลด ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับเกมทั่วไปนะครับเป็นเหมือนกับมีดพาร์ทซีซั่น หรือพาร์ทอะ เกมนี้มันต้องกดจังวะ โอเค เย็ดเค กูจะได้อัพตัวละครกูแล้วเว้ย แม่งช้าจากวันเน็ตกู หรือมันเป็นเพราะกู stream ไปด้วย ช่างมัน กี่กิโลวะ โอเคกูสามารถอัปเกรดได้ โอ้โห พอดี เหลือ3 บาท ให้กูใช้ มึงจะให้กูไปกินข้าวไอ้เศษ ที่ผมคนเป็นฮีโร่ดีแม็กมัน กูลองเปลี่ยนเป็นตัวปืนเหมือน มันดูดีกว่าไอ้สัส เห็ดแม่เห็นใช้กันเยอะนะกูใช้บ้างเป็นไร กูอยากรู้จริงๆแม่งใช้กันเยอะชิบหาย แล้ว พอกูใช้มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตามสเต็ปเดิมกูแพ้และกูตาย กูแพ้และกูตาย ก็ มันเป็นสเต็ปของเด็กกระโปรงคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องสงสัยว่ากูกระโปรงแค่ไหน วันหนึ่งกูลงคลิป ไม่รู้กี่คลิปอะแต่กูก็ยังกากเหมือนเดิม กู มา กูต่อไม่หยุดหนูท่านี้ยังแรง สำด้วยอีนี่ ปึ๊บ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  กูว่าเลยทำไมคนแม่งใช้เยอะชิบหายสัตว์แม่งเกรียน เอา ข่าวนี้แหละกูได้ กูจับไปแล้ว เหือนัดเดียวจบ <laughs> ชนะอย่างง่ายเลย ก็ไม่ต้องชมในฝีมือพี่แค่นั้นนะ พี่แพ้ไป3ตา เอ้ย พี่แพ้ไปทั้งถูกแล้ว3ตา แพ้ไปทั้ง3ตาแต่ตานี้พี่ชนะนะน้อง ไม่ต้องชมพี่หรอกน้อง <laughs> แพ้ไปประมาณ 2-3 ตาสุดท้ายชนะเฉย โอ้กูเพิ่งรู้กูกาขนาดนี้ กูเริ่มด่าตัวเองได้สักทีหลังจากที่เพื่อนกูด่าว่ากากเมียก็ไม่สน คนดูเราสนกูไหม ก็คงด่ากูกากเหมือนเดิม กูจะอับไปยศตัวเองไปถึงไหนวะอุ้ยมันมากกว่ากูไป2เต็ม เอาพร้อม ถูกล่างจริง ซ้ำต่อ3ดอก ทันนาโดทันนาโด โอ้โหติดรัวๆสกัดดาวรุ่ง ด้วยส้นเตน เอาวิ่งมาทำไมเนี่ยน้องสาว พัวเต็มๆพัว พอกูโดนมาตีกับเย็ดแค่อย่างแรง มึงจะออกไปจากกูไหมโอ้โหอีดอกอีดอกเบาๆเบาๆท่าเดิมสกัดกูได้อีก แม่งทำได้ไงวะ แทงกลับ เฮ้ยทำไมแม่งหมัดเดียวโอ้โห สกัดโอ้มึงออกไปห่างๆกู อีสัตว์ อย่าให้กูรู้นะเฟซมึงชื่ออะไรกูจะพิมพ์ไปด่าให้รัวๆ เฮ้ยทุกคนทำไมมันวิ่งทะลุไม่ได้อ่ะ เกมนี้เขาทำยังไงวะกูโคตรมึน แต่ก็ช่างมันเถอะ กูไม่สนใจอ่ะ คนดูจะด่ากูว่ากากแค่ไหนกูก็ไม่สนใจ ทำไมกูกากจังวะเลือด มันเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน ตัวโหดกูก็ยังตั้งเยอะแต่กูเสือกไม่ใช่เพราะไอตัวเฮียนี่แม่งท้าช้าใช่ไหม กูคงต้องไป up skill กูให้มันโหดขึ้นกว่าเดิมแล้ว โอเคตานี้ก็เป็นตาสุดท้ายพอ ถ้ากูแพ้ตานี้พิมพ์มาเลยจะพิมพ์อะไรแต่อย่าลืมคอมเมนต์ Q&A มาด้วย อ๋อพรุ่งนี้ผมจะทำคลิป Q&A นะครับ ฝากน้องแมนแชร์ด้วยล่ะ จะประกาศสักดาให้โลกรู้ โอ้ย โอ้ยกูจะตายสัตว์502กูว่าแล้ว มึงง้างมาทำไมสัตว์ เพื่อโอ้ยสัตว์ แม่งแม่มดอีก โดนรัวๆครับ ไม่ต้องถามทำไมกูตายเพราะกูโดนรัวแบบนี้ประจำแหละ อยู่โรงเรียนกูก็อย่างนี้แหละ อีดอกมึง กระทังอรหันต์อีกแล้ว มึงอย่าหนีหาแม่มึงดีสัตว์ พี่กูหน่อยเหี้ย เออกูแพ้แน่ มึงไปไกลๆตีนกูได้ไหมกูขอร้อง โอเคกูเริ่มได้เปรียบแล้วแต่กูเสียเปรียบแน่ กูบอกแล้ว โอ้โห ดอกเดียวกูจุก โอเคกูขออีกตาหนึ่ง ทำไมกูแพ้วะ โคตรสงสัยกูเอาตัวผิดมันหรือไงวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเกมใหม่แล้วกัน Speed Drift เลย เกมนี้ผมคงต้องไปฝึกฝีมืออีกนานเลย กว่าจะมา stream ให้ท่านผู้ชมดูใหม่ก็ คงจะนานมากแน่นอน หรือถ้าไม่ก็เร็วเพราะ ผมจะพยายามเล่นเกมนี้ประจำแต่ก็เล่น Free Fire อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังก็ stream Free Fire ในนิโม่ผมทำช่องใหม่แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามด้วยล่ะ เดี๋ยวชื่อช่องอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งมีตัวใหม่ด้วยเว้ย ไอ้สัตว์มายังไง หัว โอ้ยเหี้ยนี่แรงจัด โดนไปหนึ่งดอก ถ้าช้าๆ โดนเต็มๆ โอเคโดนนัดสุดท้าย มันหลบได้มันหลบได้ โอเค แม่งโดนนั้นนู้นเฉย มึงจะมาทำไมเนี่ยโหล กูเกรียนกูเกรียนครับ ตานี้กูมาเพื่อเกรียน มึงเข้าใกล้กูได้กูให้มึงรู้โอ้โห ไปไกลๆส้นตีนกู อ้ามึงจะวิ่งยาวเกินไป เพื่อ ไอ้เหี้ยนี่มัน โอ ไปไกลๆส้นตีนกู โอเคกูชนะสักที หลังจากที่กูแพ้มานาน มาก โอเค16 นาทีกูแพ้รัวๆ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ